สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆจำได้ไหมคะว่าในสัปดาห์นี้เราเรียนในหน่วยของอะไร ใช่แล้วค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนในหน่วยของศาสตร์พระราชานั่นเอง เอ๊ะเมื่อวานเด็กๆได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับศาสตร์พระราชากับคุณครูพลอยมั่งคะ อ่าเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติของรัชกาลที่เก้าใช่ไหมคะ เอ๊ะวันนี้นะคะคุณครูนะคะก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับ พระราชกรณียกิจของ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนั่นเองค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไป เรียนรู้พระราชกรณียกิจว่ามันคืออะไรแล้วก็พระองค์อ่ะทรงทำอะไรให้แก่ปวงชนชาวไทยบ้าง คุณครูอ้อนะคะก็จะมีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆได้รับชม ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วงั้นเราไปรับชมนิทานกันก่อนเลยค่ะ
พ่อของกุ้งกิ่งหล่อมาก เดี๋ยวเติมตรงนี้อีกนิด <laughs> ว้าว เท่สุดๆไปเลย เพื่อนๆคะ นี่คือภาพครอบครัวของกุ้งกิ่งเองค่ะ มีกุ้งกิ่ง ต้นกล้า คุณแม่ แล้วก็คุณพ่อค่ะ เวลาว่างของกุ้งกิ่งกุ้งกิ่งชอบวาดรูปค่ะ ได้เล่นสี ได้วาดรูปอิสระ เพลินมากๆเลย <laughs> กุ้งกิ่งวาดรูปครอบครัวแล้ว เพื่อนๆลองวาดกันดูบ้างนะคะ แล้วเอามาแบ่งกันดูหน่อย ของใครเป็นยังไงบ้าง วันนี้รายการนิทานสนุกกับกุ้งกิ่ง มีนิทานน่ารักน่ารักที่ส่งเสริมความสัมพันธ์ในครอบครัวระหว่างพ่อและลูกมาฝากเพื่อนๆค่ะ เรื่องนี้ชื่อว่า ฉันรักพ่อ
ฉันรักพ่อ เรื่องโดยนานกฮูก ภาพโดยรติมัย หงส์วิสุทธิกุล ฉันรักพ่อ เพราะพ่อหล่อมาก และพ่อก็รักฉันเสมอ ฉันรักพ่อ เพราะพ่อตลกมาก และพ่อก็รักฉันเสมอ
ฉันรักพ่อ เพราะพ่อตัวใหญ่มาก และพ่อก็รักฉันเสมอ
ฉันรักพ่อ เพราะพ่อมีพุงนุ่มนิ่มที่อบอุ่นมาก และพ่อก็รักฉันเสมอ
ฉันรักพ่อ เพราะพ่อแข็งแรงมาก และพ่อก็รักฉันเสมอ
ฉันรักพ่อ เพราะพ่อดูแลแม่กับฉัน และพ่อก็รักฉันเสมอ ฉันรักพ่อ เพราะพ่อกล้าหาญมาก และพ่อก็รักฉันเสมอ ฉันรักพ่อ เพราะพ่อชอบเล่นกับฉัน และพ่อก็รักฉันเสมอ ฉันรักพ่อ เพราะพ่อสอนฉันบิน และพ่อก็รักฉันเสมอ ฉันรักพ่อ เพราะพ่อว่ายน้ำเก่งมาก และพ่อก็รักฉันเสมอ ฉันรักพ่อของฉันที่สุดในโลกเลย
ลูกสิงโตรักพ่อเพราะพ่อหล่อ ลูกลิงรักพ่อเพราะพ่อตลก ลูกช้างรักพ่อเพราะพ่อตัวใหญ่ ลูกเพนกวินรักพ่อเพราะพ่อมีพุงนุ่มนิ่มและอบอุ่น ลูกสัตว์ทุกตัวรักพ่อกันหมดเลย กุ้งกิ่งก็รักพ่อค่ะ รักมากที่สุด รักมากมาก เพื่อน
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้รับชมนิทานกันจบไปแล้วนะคะ เอ๊ะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่านิทานเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าอะไร ใช่แล้วค่ะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าฉันรักพ่อ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจนะคะ เด็กๆหลายคนคงสงสัยกันนะคะว่าพระราชกรณียกิจคืออะไร พระราชกรณียกิจนะคะ ก็คืองานที่พระเจ้าแผ่นดินนะคะทรงกระทำไว้นะคะ อ่า วันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของ ในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองค่ะ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ มีพระราชกรณียกิจเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปดูแต่ละด้านที่พระองค์ทรงกระทำไว้เพื่อแก่ปวงชนชาวไทยว่ามีอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว งั้นเราไปรับชมพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้ากันเลยค่ะ พระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้า ด้านแรกนะคะก็จะเป็นด้านการเกษตร ด้านการเกษตรนะคะ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ทรงมีพระเมตตาต่อพระสบนิกรชาวไทยอย่างมากนะคะ ทรงทุ่มเทพระวรกายบำเพ็ญพระราชกรณียกิจด้านการเกษตรของไทย และชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะให้ความสำคัญกับชาวนาไทยและข้าวไทยเป็นอย่างมาก ต่อไปนะคะ ด้านที่สองก็คือด้านการแพทย์และสาธารณสุขนั่นเองค่ะ ด้านนี้นะคะ พระองค์ก็ทรงเห็นว่า มีการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรตามท้องที่ต่างๆทุกครั้ง แล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มีคณะแพทย์ที่ประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขานะคะ ของโรงพยาบาลต่างๆ ล้วนอาจจะเป็นอาสาสมัครทั้งสิ้น โดยเสด็จพระราชดำเนินไปในขบวนอย่างใกล้ชิด พร้อมพระเวชภัณฑ์หรือเครื่องมือแพทย์ครบครันค่ะ พร้อมที่จะรักษาพยาบาล ราษฎรผู้ป่วยไข้ได้ทันที พระองค์นะคะก็จะมีการก่อตั้งนะคะ หน่วยงานหรือโครงการต่างๆเกิดขึ้นนะคะ ก็คือโครงการหน่วยแพทย์พระราชทาน โครงการแพทย์หลวงเคลื่อนที่พระราชทานนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นด้านที่สามนะคะก็คือ ด้านการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะ คือด้านนี้นะคะ พระองค์ทรงใช้ประสบการณ์และแนวทางพระราชดำริโครงการหลวงในการพัฒนาแล้วก็วิจัยนั่นเองค่ะ แก่นักเรียนไทยที่ไปศึกษาต่อต่างประเทศเพื่อนำกลับมาพัฒนาประเทศไทยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นด้านที่สี่นะคะก็คือด้านศาสนานั่นเอง พระองค์ พระองค์นะคะได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการเลยค่ะ เพื่อที่จะส่งเสริมบำรุงให้พระพุทธศาสนานะคะเจริญยิ่ง รุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองค่ะ ก็จะมีพระองค์นะคะก็จะได้เสด็จไปพระราชดำเนินบำเพ็ญพระราชกุศลในวันสำคัญจะเป็นเช่น วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา แล้วก็มีการจัด ประกวดการแต่งหนังสือเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาในวันวิสาขบูชาด้วยค่ะ แล้วก็มีการจัดพิมพ์จำหน่ายในราคาถูกเพื่อเผยแพร่ให้แก่สาธารณชนได้ จับจ่ายใช้สอยได้ง่ายขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะเป็นด้านที่ห้านั่นเองคือด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะ ก็คือพระองค์นะคะเสด็จเยือนประเทศต่างๆหลายประเทศอย่างเป็นทางการค่ะ อาจจะ เยือนได้หลายประเทศก็จะมีอย่างเช่นบรูไน สหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกานะคะ ก็จะเป็นประเทศแรกที่พระองค์ทรงเยี่ยมเยือนประเทศนั่นเองค่ะ การที่เราจะเยี่ยมเยือนประเทศนะคะ ก็จะเป็นการผูกมิตรไมตรีกับประเทศอื่นๆค่ะ เพื่อใช้ในการ สัมพันธ์ไมตรีติดต่อค้าขายกันระหว่างประเทศนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็คือด้านศิลปะวัฒนธรรมนะคะ พระองค์นะคะทรงตั้งกรมมหรสพขึ้น เพื่อฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมไทยนั่นเองค่ะ แล้วก็ทรงตั้งโรงละครหลวงขึ้น เพื่อส่งเสริมการแสดงละครในหมู่ข้าราชการบริพารค่ะ ต่อไปนะคะ พระองค์ก็ยังทรงโปรดทรงพระกรุณาโปรดเกล้านะคะ ให้ออกแบบอาคารสมัยใหม่เป็นแบบทรงไทย อย่างเช่น ตึกอักษรศาสตร์ ซึ่งเป็นอาคารเรียนหลังแรกของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเองค่ะ แล้วก็มีอาคารของโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยด้วย ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นด้านการกีฬานะคะ พระองค์นะคะ ปรีชาสามารถทางด้านกีฬามากค่ะ แล้วก็กีฬาที่พระองค์โปรดปรานเป็นพิเศษนะคะ ก็คือเรือใบนั่นเองค่ะ พระองค์ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยในการลงแข่งเรือใบในกีฬาแหลมทองครั้งที่สี่ แล้วก็พระองค์ก็ทรงชนะเลิศเหรียญทอง นอกจากเรือใบที่พระองค์ทรงโปรดแล้วนะคะ ก็ยังมีกีฬาประเภทอื่นๆ เช่น แบดมินตัน เทนนิส ยิงปืน เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นด้านการศึกษาไทยนั่นเอง คือด้านสุดท้ายแล้วนะคะ ด้านการศึกษาศึกษาไทยนะคะ พระองค์นะคะทรงเห็นถึงความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะ พระองค์ก็ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้านะคะ พระราชทาน พระราชทรัพย์จัดตั้งมูลนิธิอนันทมหิดล ให้เป็นทุนสำหรับการศึกษานะคะ ในแขนงวิชาต่างๆ เพื่อให้นักศึกษานะคะ ได้มีทุนออกไปศึกษาหาความรู้ต่อนะคะ ดังพระราชดำรัสที่ว่าการศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างและพัฒนาความรู้ ความคิด และก็ความประพฤติ และคุณธรรมของบุคคล หากสังคมและบ้านเมืองใดให้การศึกษาที่ดีแก่เยาวชนได้อย่างครบถ้วนในทุกๆด้านแล้ว สังคมและบ้านเมืองนั้นก็จะมีพลเมืองที่มีคุณภาพ สามารถดำรงรักษาความเจริญมั่นคง และประเทศชาติไว้ และพัฒนาก้าวหน้าต่อไปได้โดยตลอดนั่นเองค่ะ พระองค์นะคะซึ่งจึงมีพระราชดำริริเริ่มโครงการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะคะ โดยจะมีก่อตั้งโรงเรียนพระบรมราชราชูปถัมภ์นะคะ ก็จะมีโรงเรียนจิตรลดา โรงเรียนวังไกลกังวล โรงเรียนราชประสงค์นุเคราะห์เป็นต้นค่ะ แล้วก็มีแจกทุนการศึกษาพระราชทานด้วยนะคะ ก็จะมีทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์ หรือมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชาปถัมภ์ แล้วก็ทุนมูลนิธิอนันทมหิดลนะคะ ทุนนี้นะคะก็จะมอบให้แก่นิสิตนักศึกษาที่มีผลการเรียนดีเด่นในด้านต่างๆ แล้วก็ทุนสุดท้ายนะคะก็คือทุนมูลนิธิภูมิพลค่ะ แล้วก็นอกจากทุนนะคะ ก็จะมีโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน แล้วก็มีพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้รับชมเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้าไปไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่พระองค์ทรงได้กระทำไว้ให้แก่ปวงชนชาวไทยนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูอ้อนะคะ ก็จะมีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทำ นั่นก็คือกิจกรรมเกมการศึกษานั่นเองค่ะ วันนี้เกมการศึกษาที่คุณครูอ้อนะคะ จะเอามาให้เด็กๆได้เล่นก็คือ เกมจับคู่ภาพชิ้นส่วนที่หายไป เกมนี้นะคะ คุณครูอ้อนะคะ ก็จะมีภาพอยู่หนึ่งภาพนะคะ มาให้เด็กๆได้สังเกต และเด็กๆสังเกตนะคะ ว่าส่วนใดของภาพนะคะ หายไป ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว งั้นเราไปกันเลยค่ะ ภาพแรกนะคะ เด็กๆสังเกตสิคะว่าเป็นภาพอะไร ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพที่คุณพ่อมี คุณลูกผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายกอดอยู่ใช่ไหมคะ เด็กๆลองสังเกตภาพดีๆนะคะ อ่า ภาพหนึ่งนะคะ เป็นภาพอย่างนี้ ภาพที่สอง แล้วก็ภาพที่สาม เด็กๆสังเกตสิคะว่าสามภาพนี้เป็นชิ้นส่วนของภาพแผ่นหลักแผ่นไหน เอ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือภาพที่หนึ่งนั่นเอง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นภาพที่สองนะคะ ภาพที่สองเด็กๆสังเกตสิคะ เป็นภาพอะไรคะ อ่า มีเด็กผู้ชายกำลังขี่คอคุณพ่อนะคะ แล้วก็เขียน Father Day นะคะ ก็คือวันพ่อนั่นเอง เด็กๆลองมาดูชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนในสามชิ้นส่วนนะคะ ว่า มีส่วนไหนอยู่เป็นส่วนที่อยู่ ตรงกับภาพจริงนั่นเองนะคะ อ่า ภาพที่สามมาแล้วค่ะ เด็กๆคิดว่าในสามภาพนี้ เป็นชิ้นส่วนไหนคะที่หายไปจากภาพแผ่นหลักนะคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นคือภาพที่หนึ่งนั่นเอง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นภาพสุดท้ายแล้วนะคะ เอ๊ะ เด็กๆสังเกตภาพสิคะว่าเป็นภาพอะไร คุณลูกกำลังขี่คอคุณพ่ออยู่ใช่ไหมคะ ขี่คอพ่อที่เป็นซูเปอร์แมนนั่นเอง เด็กๆสังเกตชิ้นส่วนสามชิ้นส่วนนะคะ ว่าชิ้นส่วนไหนตรงกับภาพแผ่นหลักนั่นเอง ภาพที่สองมาแล้วนะคะ อ่า แล้วก็ภาพสุดท้ายเด็กๆคิดว่าภาพไหนคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือภาพที่สามนั่นเอง เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กิจกรรมวันนี้เกมการศึกษาของคุณครูนะคะ ก็จบลงไปแล้วสนุกไหมคะ เด็กๆรอติดตามนะคะว่า ในวันพรุ่งนี้นะคะ คุณครูนุ่นนะคะ จะมีกิจกรรมและเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรของศาสตร์พระราชามาให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย